รายงานประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา นางสาวร้อยรัตน์ บัวชุม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตับเต่าหนองเทาสามัคคี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต1โรงเรียนบ้านตับเต่าหนองเทาสามัคคี เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 176 คน บริหารงานโดยนางสาวร้อยรัตน์ บัวชุม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตับเต่าหนองเทาสามัคคี มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 18 คน องค์ประกอบที่ 1 ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตราฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ศึกษาแผนพัฒนาการศึกษาและปรับเปลี่ยนโดยคำนึงถึงบริบทและความต้องการและความจำเป็นเร่งด่วนของผู้เรียนและผู้เกี่ยวข้อง ศึกษาหลักสูตรสถานศึกษาเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมกีฬาภายใน และกิจกรรมจิตอาสา นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครูให้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการรวมกลุ่มชุมชนการพัฒนาทางวิชาชีพ หรือ PLC เพื่อแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่การเรียนรู้ ในศตวรรษที่ 21 ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา บริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการพัฒนาการบริหารจัดการผู้เรียน การส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการ จัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนที่เข้มแข็ง ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูเยี่ยมบ้านและคัดกรองนักเรียน ผ่านระบบกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา 100% ด้านที่ 3 ด้านการบริหารเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม ดำเนินการกำหนดกลยุทธ์สารสนเทศและแผนการปฏิบัติการ การใช้เทคนิคการบริหารแบบ TNS Model เพื่อการบริหารตามบริบทของโรงเรียน โดยนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บูรณาการกับการพัฒนาทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีความรู้เกิดทักษะต่างๆที่สูงขึ้น โดยเฉพาะทักษะชีวิตการทำงานเกิดทักษะอาชีพและอยู่อย่างพอเพียง ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง สร้างภาคีเครือข่ายในการพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ประสานความร่วมมือกับชุมชนในการระดมทุนเพื่อพัฒนาและจัดหาอุปกรณ์ในการจัดการเรียนการสอน กิจกรรมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากสถานีตำรวจภูธรหนองฮี ได้รับความอนุเคราะห์งบประมาณในการดำเนินการซ่อมแซมลานกีฬา และร่วมดำเนินโครงการศาสตร์พระราชาจากชุมชนสู่โรงเรียน จากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครพนม ได้รับความอนุเคราะห์จากหมวดบำรุงทางหลวงชนบทปลาปาก ในการทำสนามเปตอง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหนองเทาใหญ่ และองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเทาใหญ่ ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยเข้าอบรมสัมมนาเพื่อนำความรู้และทักษะที่ได้มาพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ผลงานผ่าน Facebook โรงเรียน จดหมายข่าวประชาสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอ พัฒนาบุคลากรในสถานศึกษาให้เป็นครูมืออาชีพส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรม เพื่อพัฒนาและปรับปรุงวิธีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย จากการที่นางสาวร้อยรัตน์ บัวชุม มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเอง ตั้งใจพัฒนาสถานศึกษา จากการบริหารแบบมีส่วนร่วมส่งผลให้สถานศึกษาเกิดผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้ โรงเรียนบ้านตับเต่าหนองเทาสามัคคี ได้รับการรับรองคุณภาพมาตรฐานผ่านการประเมินคุณภาพ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย สำหรับเด็กประถมศึกษา รอบที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ถึง 2569 โรงเรียนบ้านตับเต่าหนองเทาสามัคคี รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันการวาดภาพระบายสีระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันการออกแบบร่างสเก็ตดีไซน์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 รางวัลชนะเลิศ การประกอบอาหารคาวหวานเพื่อสุขภาพเชิงธุรกิจ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 จากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา การพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนได้ โดยใช้วงจรคุณภาพ PDCA เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน โรงเรียนบ้านตับเต่าหนองเทาสามัคคี ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังเชิงปริมาณ 1. ร้อยละ 90 ของนักเรียนมีคะแนนการสอบในวิชาที่เกี่ยวข้องกับการอ่านและการเขียนเพิ่มขึ้น 2. ร้อยละ 90 จำนวนนักเรียนที่สามารถอ่านออกเขียนได้ตามเกณฑ์มาตรฐานเพิ่มขึ้น เชิงคุณภาพ 1. นักเรียนสามารถวิเคราะห์และวิพากษ์ข้อมูลจากการอ่านได้อย่างลึกซึ้งและมีเหตุผล 2. นักเรียนสามารถแสดงออกทางความคิดผ่านการเขียนอย่างสร้างสรรค์และมีเหตุผล องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ถึง 2568 ดังนี้ 1. ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา สู่การปฏิบัติ 2. จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองศีลธรรมและประชาธิปไตย 3. ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย ได้ดำเนินการส่งเสริมให้มีการต่อยอดแนวคิดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนตามศักยภาพ และคุณลักษณะผู้เรียนตามความถนัดความสนใจด้วยการเรียนรู้อย่างมีความสุข 4. ส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นคว้าหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น ได้ดำเนินการส่งเสริมผู้เรียนให้รักการอ่าน เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน 5. ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะด้านการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม การมีจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ สร้างผู้นำด้วยกระบวนการลูกเสือ เนตรนารี 6. การจัดการศึกษาแบบเรียนรวม 7. จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้เรียนตามพหุปัญญา ความเป็นเลิศของผู้มีความสามารถพิเศษและซอฟต์พาวเวอร์อย่างเต็มศักยภาพ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ 8. เสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา ดำเนินการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพของสถานศึกษา เพื่อให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยอบอุ่น มีความสุขเอื้อต่อการเรียนรู้สร้างเครือข่ายและกลไกในการดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เรียนครูและบุคลากรทางการศึกษา 9. เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา 10. พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสาธารณะ ไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกิจกรรมกับชุมชนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาตามความเหมาะสมและโอกาส